สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงหมูนะครับ ใส่สตอนะครับ อันนี้เราก็ใส่พริกแกงกับ น้ำมันไปแล้วนะครับ นี่เราคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ เติมน้ำไปหน่อยนะครับ นี่ครับเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ หมูนะครับ หมูชิ้นของเรานะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย เป็นหมูที่ลวกแล้วนะครับ พอดีหมูเหลืออยู่ก็เลยเอามาทำผัดพริกแกงนะครับ นี่นะครับผัดพริกแกง เดี๋ยวไว้ทานคู่สตออร่อยๆนะครับ หมูสุกแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าหมูเราเอาไปลวกแล้วนะครับเราปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลานิดนึง แล้วน้ำตาลนะครับ น้ำตาลหนึ่งช้อน นี่ครับ ใส่ซอสหอยนางรมไปนิดนึง รสชาติจะได้กลมกล่อมนะครับ ใส่ผงชูรสนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับง่ายๆผัดพริกแกงครับ เดี๋ยวไปราดข้าวนะครับ ชิมรสดูครับ ดูสีสันน่ารับประทานครับ ชิมรสดู อืมอร่อยนะครับ โอเคเราไปชิมกันเลยครับ นี่เมนูผัดพริกแกงของเราครับเดี๋ยวทานคู่สตอครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาทานมื้อเย็นด้วยกันนะครับนี่ครับเมนูผัดพริกแกงหมูใส่สตอนะครับเมื่อกี้ผัดพริกแกงเฉยๆครับแล้วก็เอาสตอไป ใส่ตอนทีหลังนะครับนี่ มีสตอของเราครับมีกุนเชียงผัดพริกแกงครับเดี๋ยวมาชิมกันเลย นี่ครับผัดพริกแกงแบบว่าเผ็ดๆนะครับอร่อยอร่อยนะครับมื้อเย็นวันนี้ง่ายๆนะครับ นี่ครับ อร่อยครับสตอยังกรอบเลยครับ อืม นี่ครับคลุกข้าวแบบง่ายๆอร่อยๆนะครับ ผัดพริกแกงหมู